ฉายไฟฉายให้เราหน่อยสิ
ทางไหน ทาง
ทางป้ายดีกว่า เห็นไหมเนี่ย เย้ไปจ้า ก็คือมองไม่เห็นว่าถึงแล้ว เดินลงเขาไปเลย
I leave all the windows open, let the light come through. Sunshine, warm and golden morning, making all things new. Home, where my heart is. Home, where my love.
ทุกคนหมอกมันขึ้นมาด้วยแหละ
ตกไปที่ใต้หาด
ตอนแรกคือแบบเราเห็นเป็นแบบพระอาทิตย์ใช่ไหม ตอนนี้คือแบบหมอกมันขึ้นมาจากข้างล่างเขาอะจนตอนนี้ไม่เห็นอะไรเลยอะดูดิ
หนาวกูห้องกูอีก
กูบอกแล้วไฟป่า
ขาวมาก ขาวไปหมดเลย อุ้ยดูหมอกดิ ตอนนี้เหมือนมาชมหมอกแทนอะชยานี ชยานีหันหน้ามาเร็ว
ใครหนาวเขาไม่หนาวกันหรอก
เย็นไหม
คนหนาวเขาไม่หนาวกันหรอก
เย็นไหม
เย็นมากเย็นไม่หนาวใครเขาหนาวกัน
ไปเลยไอ้ซี่
เฮีย
โอ้
เฮีย
อยู่ตอนนี้นะตอนนี้
อยู่ที่ตัวนี้
วารุณี
อาบน้ำเหรอ อาบน้ำเหรอ
สวัสดียามเช้า
น้อยอาบน้ำกัน
สวัสดียามเช้า
หนาวมากเลย
น้อยอาบน้ำกัน
อาบน้ำอะไรหนาวชิบหาย
ชวนกูอาบน้ำเหมือนชวนกูไปตาย ตอนนี้
มึงให้กูสระผมตอนเนี้ยผมกูก็ไม่แห้งพอดี
แม่คันนี้ขึ้นผมพอดี
คือมือเย็นมากหมีมึงสัมผัสมือกูดิ เอ้า
โอดทน
มันต้องเดินทางไหนต่อ
ไม่รู้เลย แต่รู้ว่าหมอกเต็มเลย
หมีต้องเดินทางโน้นทางนี้
อาหารเช้าวันนี้เป็นโจ๊กนะคะ มีร้านแบบเยอะมาก แล้วก็สำหรับคนที่จะไปเดินป่าในวันนี้นะคะ แนะนำให้ห่อข้าวไปเลย ซึ่งร้านเขาก็รับทำข้าวห่อด้วย ร้านก็มีให้เลือกเยอะมากเลย
ไปแจกเพื่อนก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็คอนเซปต์เดิมใช่ไหม จิบน้ำชาจ้า
คาเฟ่
ชิมนะ
กินเลยจัดไป
ไม่เติมทีหลัง
ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะ ไปเดินป่ากันบนภู
มาเราดู
ซึ่งเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ตามเลยนะ ริมผาเนาะ แล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ตกดินตอน6 โมงเย็นที่ไหนนะ ผาล่ม
ผาลม
ผาลมสัก ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
9 โมงเป๊ะ
9 โมงแล้วจะออกจากที่นี่9 โมงแล้วจะถึงกี่โมงเดี๋ยวไปดูกันเลย ไป สำหรับคนที่แบบอยากนอนห้องพักนะคะ ก็มีห้องพักบริการด้วยเนาะแล้วก็ในห้องพักก็จะเป็นน้ำอุ่น
Light come through. Sunshine, warm and golden,
นี่เรากำลังจะเดินไปน้ำตกนะคะ
Where my heart is,
ฉลาดได้ก็บอกไปว่าฉลาดเนี่ย
where my love
มาด่า
lives.
บอกว่า
My beginning and end. Home.
เท้านะปางเท้า หมายถึงให้มึงอะเท้าแขน
Look at all the colors wild, wonderful and true. Your breath light as a feather.
เมื่อกี้แฟนพูดว่าอะไรนะ
ที่เราเดินลงไป ไม่เราเคยลงไปเล่นน้ำครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้ตอนตรงไหน
Home, where my heart is. Home, where my
อะไรอ่ะ
balance ไม่ดีแต่ละแน่
ปล่อยมันขึ้นมากัน
ขึ้นไป มันยกตูดไม่
อุ้ยปลา
มันยกตูดไม่ขึ้นเว้ย มันหนักตูด
สายเดินป่าต้องมานะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกันนะปาง
ไปผาน้ำตกไอ้นี่ไง
ไปอีกน้ำตกหนึ่ง
ใช่
แก้ข่าวหน่อย
เพนพบใหม่ค่ะ ไม่ใช่เพนพบใหญ่
ไม่ใหญ่แต่เป็นใหม่
หันกล้องมา อีโง่
ใบเมเปิล
มันแดงไปแล้วนะ
ช่วงผีใบใหม่
บานต้นธันวา
ห้องน้ำอะ
บางลื่นน่ะนะ นั่นไง กูบอกแล้ว พูดไม่ฟัง
นะจ้าน้ำตกน้ำใหญ่
ครั้งที่แล้วเรามาเดือนไหนไว้หมีธันวา ไอสัตว์ มาธันวาก็ช้าไป เร็วไป มามกราก็ช้าไป
น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่แค่นั้นมาเห็นไหมนะ อย่างที่แอร์บอกฝักบัว ตอนนั้นมาน้ำมันยังเยอะ มันดุพี่มันดุพี่
กินข้าวกัน
โอ้โหคือมือคือดำปีเลยอะ
วิวกินข้าวนะจ๊ะ
เย็นด่างจริง
เย็นสุดมาก
เรากินข้าวใต้น้ำตก ตอนนี้เรากำลังจะไปผาลม ผาลมสักเพื่อไปรอชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ กับระยะทาง 8 กิโล
I leave all the windows open, let the light come through.
พระอาทิตย์ตกที่นี่นะจ๊ะ นี่และนั่นก็คือจุดไฮไลท์ของภูกระดึงที่ต้องมาถ่ายรูปนะคะ สวย ว้าว
สูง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  โอ้ดิ ครั้งที่แล้วเว้ยต้องคาน
สวยมากเลยทุกคน
All the windows open.
ที่นี่คือผาแดงนะคะ เดินต่อมาจากผาล่มสัก อันนี้ผาอะไรนะ
Morning, making
เออผาเหยียบเมฆ สวยนะ
Home, where my heart is. Home, where
จากผาล่มสักมาเป็นผาเหยียบเมฆเราจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้
My beginning.
จุดชมวิว พระอาทิตย์ตกจ้า เย้
Look at all the
ทันด้วยปีนี้ทันจ้าไม่ต้องซ่อมแล้วจ้า
Wonderful and true. Your breath light as a feather, like little whispers in the room.
แบบมันมีความอบอุ่นความคิดถึงความแบบ แล้วพี่เขาก็เปิดเพลงบิวเราได้ดีมากจริง
โอ้ใช่ มันแบบมันจะร้องไห้เนี่ย
อันนี้คือตัวปั๊ม
อ้าวจริงก็เคยเห็นนะเคยเห็นแบบบัมแดง
อ้าวกูไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไม่ผิดไม่เป็นไร ถ้ากูปั๊มดำตอนนี้มันก็จะไม่สวยแล้ว มัน
เอ้ยบันทึกเดือนมกราเล่มที่ 1
เอาลองลองลอง หมีได้อยู่เว้ยหมี
สองค่ะ
อื้อหือเพลง
ได้มาก
เก่งที่สุดเลย
เจอกัน ทุกคนอันนี้เราก็อยู่ที่ภูมา3 วัน 2 คืนแล้วนะคะ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายเรากำลังจะลงภูกันก็ทางลงภูก็จะเป็นทางเดียวกับทางที่เราขึ้นมาเลยทั้งหมดนะคะโอ้ย การลงภูเนี่ยปกติแล้วเวลาก็คือห้ามลงหลัง2 โมง 2 โมง นี่จ้า
8 กิโลก็ผ่านมา
เราจะลง ทางเดิมเลย ไป
เฮ้ยเห็นสิวอย่างเงี้ย
โอ้
I leave all the windows open.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ซัมแฮกเนาะ
อยู่ซ้ำแห้งแล้วจ้า จะกลับแล้วจ้า
อ้าว
อ้าว นี่ไม่แหกเหรอ
อ้าว อ้าว นี่ไม่แหกเหรอ
เหลือต้องสอง
ป้าที่นี่ที่ไหนอะคะ ตามอะไรที่ไหน
ซามกอซา
ซา
ยังไม่ถึงอ่ะ
นู่อยู่ซ้ำแห้งแล้ว
โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้ววันนี้นะคะ
ยังไงเขาต้องรอเรา
โอเค บ๊ายบาย
พวกเองอะเดินเร็วไง
สำหรับคลิปนี้
เหนื่อย ลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวถึงข้างล่างเราจะถ่ายปะไม่ถ่ายแล้วเหรอ แล้วถึงข้างล่างเจอกัน
Colors wild, wonderful and true.
เหนื่อย
นู่นนู่น
กูทำไม่ได้
ถึงแล้วทุกคน อ่ะ ปิดคลิปหน่อยเร็ว
ถึงแล้วปิดแล้วอ่ะ ถึงแล้วนะทุกคนเราใช้เวลาอะไรแอ้กี่โมงละ
บ่าย 3:22
ก็ประมาณ 5 ชั่วโมง ถึงแล้วจ้า
บ๊ายบายด้วย
ภาพแย่มาบายบาย
Home, where my heart is. Home, where my love lives. Home, my beginning and end. Home.